โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวจาก Starpass ใหม่ล่าสุดนะผมที่เพิ่งอัปเดตมานะผม ก็จะมีในฝั่งของแคปซูลเปิดเล่นหน่อยแล้วกัน เห็นแคปซูลแล้วอยากเปิดนะผม Starpass แคปซูล1มาขอลองเปิดเล่นหน่อยแล้วกัน มันน่าจะอยู่ในช่อง Inventory ไหนขอดูสิ เอาแล้วมันไปลอยอยู่ข้างบน ได้มิกูนะผม มิกูนี่น่าจะ skin ปะ skin แหละ นี่ไง skin ของตัวไหน ของนี่เหรอ เออมาใช้หน่อยนั่น ก็ไม่นึกว่าทำ skin มาด้วยนะไอตัวเบียวเนี่ย น้องเบียวได้ skin ด้วยแหละ โอ้โห โอเคเดี๋ยวนอกเรื่องไปไกลละ น้องมิกุ โอเคเดี๋ยว กลับมาเข้าเรื่องก่อน ตัวจาก Starpass นะผมก็จะมี โกฮั่งแล้วก็โบแจ็คนะผม ไม่ใช่โบจ็อบนะผม อย่าเข้าใจผิดแต่อย่างใดนะผม แล้วก็ไอตัวนี้ผม ลืมทำคลิปนะผม ก็มารวมด้วยแล้วกัน จะได้ครบ4ช่องพอดี แล้วก็ Stroheim หรืออะไรสักอย่างอะลืมชื่อมันแล้ว พี่จากเยอรมันแล้วกันนะ เทคโนโลยีอันดับหนึ่ง อันดับก้าวหน้าของเยอรมันนะผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไปดูกันเลยนะผม มาเรามาเริ่มจากโบแจ็คก่อนแล้วกัน โบแจ็คไม่ใช่โบจ็อบแต่อย่างใด มา 400 นะผม เดี๋ยวเปิดแอนิเมชันเปิดแป๊บหนึ่งกราฟิก effect on Attack Speed 3 ถือว่า good very good ตัว 400 ด้วยนะผม แน่นอนว่า very good มากของ stat นี้ เอามาเล่นตัวเกมโคตรเก่ง 600 2,500อุ้ย เฮ้ย เก่งนะ แต่ว่า ทำไมมันดีช้าลงวะ ต้องดูว่ามันทดแทนได้ไหม อันนี้เก่ง เก่งนะ ไปไวนิดนึง แต่ว่าอัปเกรดขั้นเนี้ยเหี้ยเลยแหละ ผมว่าอัปเกรดขั้นเนี้ยโอเคอยู่ พอขึ้นขั้นเนี้ยมันกากเลย ต้องดูว่าตังค์คุณพอให้จะอัพขึ้นเลยหรือเปล่า เพราะว่าอัพ attack speed อย่างนี้มันแย่นะผม แอนิเมชันคล้ายๆกันนะผม อันนั้นไม่พูดเลยแล้วกัน อีกรอบนึง แอนิเมชันคล้ายๆเดิม 5,000 เออ มันต้องตีช้า เออ มันต้องตีเร็วขึ้นเดี๋ยวประมาณนี้ ก็คือ12,000นะผม ได้วงตีแบบนี้ วงตีแคบไปหน่อย แต่ระยะโอเคอยู่แหละ ผมว่าอัปเกรดขั้นนี้ดีแล้วล่ะ ไหนขอดูใหม่ ปิ้วปิ้วปิ้วมันไม่ในแอนิเมชันเดิมอะ โบแจ็คอัพอีกขั้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นขั้นที่ดีที่สุดในการเล่น raid นะผม เพิ่มเลือดหน่อย มันก็ damage เท่าเดิมเอ้ยไม่ใช่แอนิเมชันเดิมแล้ว ขี้เกียจทำเหรอ ไม่เป็นไร ไหนขอดูชื่อที่มันเปลี่ยนนี่ Galaxy Bar อะไร Galaxy Bubble มันก็อันเดิมหมดอะ ขั้นเต็มก็4ล้านกับ4ล้าน อันนี้ผมไม่มี buff ไหลนะ ใส่เป็นพี่น้ำหมูแทนนะผม EXP ผมหมดแล้วไปหาเพิ่มเลย 1.5 ล้าน โอเค ไม่มีอะไรหรอก แอนิเมชันมันไม่ได้มีอะไร unique เลย เดี๋ยวลดเลือดหน่อยนึง ขอดูโกฮังหน่อย โกฮังเป็นตัวฟรีนะผมใน Star Pass นะผม โกฮังเป็นตัวยืนบนด้วย โอเค นานๆเห็นตัวยืนบนทีนึง Attack Speed 6 โอเค ตัวนี้ก็กลางๆอ่ะ ถ้าเทียบโบแจ็คเมื่อกี้ถือว่ามันดีมาก แน่นอนว่าต้องไปตีแอร์อยู่แล้วนะผม เพราะว่าไปยืนบน 1,000 โอเค ราคาโอเค โอ้อัปเกรดคันที่มันตีช้าลงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วงแบบนี้ด้วย ไหนดูแอนิเมชันก่อนก่อนจะขึ้นขั้นต่อไป ไหนตีมาเป็นปล่อยพลังขึ้นเตาตามเหลืองๆ 15,000 23,000 บูริเฟก ได้ damage เพิ่มมา โอ้ เป็นล้านเลยเนี่ย เป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยครับ โอ้โห ขนาดนี้แล้ว ข้ามเกี่ยวเป็นล้านเลย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอเทียบราคาก่อนขึ้นขั้นล้านแล้วกัน โอเค โกฮังเก่งกว่าครับผม ไม่ต้องเสิร์ฟนะผม โกฮังเก่งกว่านะราคาไม่ได้ต่างกันด้วยนะ ไอเฮียโบแจ็คมันเป็นตัวที่ต้องเป็น Star Pass เติม คือต้องมีแบบขั้นอัปเกรด มึงได้แค่นี้เองเหรอฮะ โกฮังมันแพงกว่านิดนึงแต่มันดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าแอดมันได้เรื่อง Attack Speed จริงๆ damage มันไม่ได้ต่างกันมาก แต่วงแม่งแคบไป ถ้าเทียบโกฮังแล้วโกฮังวงดีกว่าเยอะ โอเค ไหนขอดูแอนิเมชันโกฮังอีกครั้งหนึ่ง น่าจะปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนเดิม โอเค มีแค่นั้น มา เรามา เดี๋ยวตัวใหม่ให้ครบก่อนแล้ว Stroheim ต่อแล้วกัน 7,000 นะผม Stroheim เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน Stroheim มันได้ ไอ AOE แบบใหม่นะก็คือ AOE แบบเส้นแบบนี้นะผม เส้นตรงนะผม เดี๋ยวนะระยะมันเท่าไหร่ What the fuck คุณพี่ เดี๋ยว เล็งผิดคนนะพี่มันยิงผมทำไมเนี่ยเดี๋ยว ปล่อยผมไปครับพี่ ก็คือผมต้องเป็นคนคุมทิศทางเหรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย พี่ ผมต้องเป็นคนคุมทิศทางเหรอเดี๋ยววางได้กี่ตัวเนี่ย วางได้หลายตัวเอ้าเดี๋ยวนะทำไมมันมายิงผมเนี่ยเฮ้ยหยุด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  เดี๋ยวพี่ยิงผมทำไมเนี่ย พี่อย่ามายิงผมครับยิงมันนะผมยิงมัน โอ้เดี๋ยวขอคุณนนท์แป๊บนึง เดี๋ยว แป๊บนึงนะ แล้วตัวไฮมันเป็นตัวยังไงวะเนี่ย คือผมต้องเล็งเองเหรอใช่ไหม โอ้ what the fuck man ใช่ปะ ยิงมันหน่อย งงว่ะ คือตอนนี้คือ Stroheim มันยิงผมนะผม คือผมต้องเป็นคนคุมทิศทางของตัวมันนะผมอะไรครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ ให้มันโอเคชัดเจนไอ้เหี้ย อ๋อไม่เป็นไร 5,500ระยะยังไม่ต้อง คือไม่ต้องเพิ่มระยะแล้วครับ ระยะแค่นี้คือคุณเอาไปทำไมครับผมระยะเนี่ย ดูดิผมต้องเป็นคนคุมทิศ คุมเป้าเองอะ 6,000 เรีย damage โอเคระยะว่าเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะมันยังยิงผมอยู่ใช่ไหมใช่มันยังยิงผม แต่วงกว้างขึ้นละ 8,000 ไอ้เย็ดเค อะไรครับเนี่ยโอ้ยปล่อยกูไปเถอะจะยิงกูทำไมเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่หายเลยมึงบ้าไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยปิดได้ไหมเนี่ยโอ้มันปิดไม่ได้ด้วยโอเคครับโอ้ย โอเค 14,000ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล คือคุณ ฮะ อะไรเนี่ยแป๊บนึง คือตอนเนี้ยถ้ามีศัตรูใน map มันจะยิงผมแต่ถ้าศัตรูตายมันจะไม่หยุดมันจะหยุดยิง อะไรเนี่ย mechanic อะไรวะเนี่ย ทำไมต้องมาเลงกูเนี่ย อะไรครับเนี่ยปล่อยกูไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงอยู่ดีกูดิ อยู่ดีกู ไอ้เหี้ยปล่อย ปล่อยกู ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยดูเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย ยิงมันให้ตายเออโอเคขอบคุณมาก โอเค ไอ้สัตว์มึงยิง ไอ้ระยะ 1,000 เนี่ยมึงไม่ต้องเพิ่มก็ได้ไอ้สัตว์ระยะ999อยู่แล้วอ่ะมึงยิงได้ทุกตัวใน map อ่ะมึงยิงสุดจุดจากขอบเนี่ย อ่ะกูให้ map ผลไม้ map อะไรก็ได้ที่มันเป็น map ที่เขาเล่นกันอะ ระยะ400นี่คือเกินอ่ะ300อ่ะให้สัก200อ่ะ แค่นี้ก็ได้ทั้ง map แล้วเว้ย ไอ้เหี้ย999มึงให้กูทำไมวะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทางละ มาทางอื่นไหม ไอ้เหี้ยออกดิออกดิออกดิ ออกดิออกดิ โอเค ไหนขอดูหน่อย ไอ้ตัวนี้ตัวที่ผมข้ามไปนะ ขอดูแอนิเมชันหน่อยไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้มันชื่อมันเดินอะไรด้วยซ้ำอะ โคตรจางเลย มา ตีแอร์ได้เป็นไฮบริดตั้งแต่แรกด้วยนะผม850นะผม ต้นเกมดีแหละ 2,500 3,200ได้ไอซ์ตอมมีฟีดไหมไม่มีแหละ ไม่มี ไหนตีหน่อย ดูแอนิเมชันหน่อย อันนี้ให้น้องผู้หญิงใช้แทนนะผม อันนั้นช่างมันนะผมไอบอลเกงกี่อะไรมันนะ โอเค12,000เลยคัด damage ปกติ วง AOE เป็นแบบนี้นะผม ก็น่าจะเปลี่ยนจากวงแบบนี้เอาวางได้ตัวเดียวแล้วโอเค แปลว่า skill ต้องดีมาก attack speed เพิ่มขึ้น1แล้วก็ damage เพิ่มเยอะมาก โอ้ full AOE แต่ว่าตัวนี้วางได้แค่ตัวเดียวนะ เราขายไม่ได้ด้วย แย่ละ ผมไม่ได้จำราคาด้วย แต่ขั้นเนี้ยคือถูกอยู่ เอามาเล่นใน raid อะไรพวกนี้เก่งนะ ผมปล่อยมาประมาณนึงแล้ว มีวง AOE อย่างนี้นะผม เฮ้ยแต่มันเก่งนะ ผมข้ามไปได้ไงเนี่ย5 ล้านกับ6 ล้านนะผม โอเคเป็นขั้น damage น่าจะเล่นใน Infinity ละ ผมไม่รู้ว่าไอตัวนี้เก่ง Infinity หรือเปล่า คือช่วงนี้มาอัปเดตบ่อยมากนะผม meta Infinity ก็ช่างแม่งอะไรไอ้ <laughs> ไม่ตามแม่งแล้วไอสัตว์เปลี่ยนก่อนตลอดเวลาเลยโอ้โห ผมเลยไม่รู้ meta Infinity นะผมมันเก่งยังไงนะผม 10.1 ล้านนะผม ได้ skill ละ damage ประมาณนี้เลย35 full AOE ระยะ8ระยะน้อยนะ โอเค ขอเน้นเลือดเพิ่มมาประมาณนึงประมาณนี้ เดี๋ยว รีโกเดี๋ยว ผมต้องดูผมขออ่าน skill แล้วกันผมคงไม่นั่งสุ่มแล้ว ว่าเอ้ย skill นี้ทำอะไรได้ ไม่รู้ ขออ่านให้ฟังเลยแล้วกันรีโกขอเปิดวิกิเช็คเลยมา ตัวนี้ทำอะไรได้ฮะ ขอดูสิ มันชื่อทัศยะนะผมกับมิยุกิชิบะอะไรเนี่ย นี่คือชื่อมันนะ โอเค skill มัน โอเคผม ต้องใช้ตัวนี้ช่วยแล้ว มา เดี๋ยวขอ buff ก่อนเลยแล้วกัน มาเตรียม skill buff ไปด้วย คือผมรู้แหละมันคืออะไรนะผม เดี๋ยวเอามาทีเดียวเลย วางสิ วางทุกตัวที่ up damage สุดเลย จะได้ทีเดียวนะผม มา ก็ตัวไฮ โอ้กูไม่อยากวางมือเลยสัตว์เอ้ย มึงรีบฆ่าตัวนี้ไปมึงรีบฆ่าไป มึงรีบฆ่ามึงรีบฆ่า เพิ่งมีเสียงขอบคุณมากเลย รีบฆ่ามาดิเร็วๆรำคาญแล้วเนี่ยตัวไฮมึงเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย damage มึงขี้หมาไอ้สัตว์ damage สิ 40,000 attack speed มันโอเคแต่วงแบบเนี้ย มึงให้กูคุมทิศทางเองไอ้บ้าสัตว์ ผมต้องไปวางตัวอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูอะไรโอ้โหเฮ้ยกูต้องมานั่งคุมทิศทางอีกเหรอ ไอ้สัตว์ แล้วมันไม่ได้แค่ตัวเดียวมึงวางได้หลายตัวด้วย ปวดหัวกว่าเดิมอีก มันเก่งไหมมันเก่งแหละแต่นี่วงแบบนี้สวายอะ โอ้ย บางคนอาจจะชอบนะแต่ว่าสำหรับผมเทียบทำเป็นอย่างนี้ทำไมวะมึงทำไปเพื่ออะไรวะ ไอ้วงอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าทำไมมึงต้องมาเล็งกูวะ กูถามหน่อยดิ อาจจะบั๊กแหละน่าจะบั๊กแหละกูคงไม่ เขาคงไม่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นอะถ้าเป็นอย่างนั้นไม่สว่างมากนะ โอเค เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เดี๋ยว buff ไปก่อน buff ของจูฮา buff ไปก่อน ดู damage ไปก่อนนะ33 ล้าน15 ล้าน สวะ ไม่ถึง200,000แต่ DPS น่าจะโอเคแหละ143 ล้านนะผมโอเค skill มันนะผมกดปุ๊บมันจะฮิวบ้านมาประมาณ750 ล้านนะผมโคตรเยอะ แล้วก็ re skill ให้กับพวกตัวพวกนี้นะผมมันจะ re skill นะผม ก็กดได้ก็นะ มีแค่นั้นแหละ skill reset เนี่ยผมว่ามันก็ ใช้กับตัวอะไรคำถามเนี่ย ข้อเสียคือขายไม่ได้แหละ ใครยังเล่นคีระอยู่ตัวมันน่าจะเก่งแหละแต่ถ้ามันไม่มีคีระก็ ถ้าไม่ได้เล่นคีระช่างหัวแม่งเนอะตัวมันปัญญาอ่อนเลยแหละ แต่ฮิวเลือดฐานก็น่าจะดีแหละมั้งนะมั้งใช้คำว่ามั้งด้วย โอเคก็น่าจะมีแค่นี้แล้วผม450 ล้านมันพอหรอวะ ผมเห็นพวกเล่น Infinity เวลามอนจะเข้าฐานแม่งก็เป็นหลักบีแล้วนะ meta ฮิวบ้านยังดีเหรอ โอเคก็ถ้าใครรู้ก็ตอบหน่อยละกัน โอ้นี่น่าจะเป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าเปื่อยสุดละ <laughs> นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย คำหยาบก็น่าจะเยอะด้วยแหละ โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย